สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ไปหนักใจทำไม กับอะไรที่เราแก้ไม่ได้ เพื่อนๆครับ ทำไม บางวันนะเราจะต้องไปหงุดหงิดกับเรื่องฝนตกทั้งวัน ทำไมที่เราจะต้องไปหงุดหงิดว่าเอ๊ะทำไมวันนี้มันไม่มีแดด ทำไมเราจะต้องไปหงุดหงิดว่าเอ๊ะ ฝนมันจะตกก็มันไม่ตก มันครึ้มอยู่นั่นแหละ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็น สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ดูแลไม่ได้แก้ไขไม่ได้ ทำไมที่เราจะต้องไป หนักอกหนักใจแล้วก็เป็นเดือดเป็นแค้นเป็นกังวลหงุดหงิดรำคาญเอานะฮะ อยู่กับตัวเราดีกว่านะครับ คิดถึง สิ่งที่เราสามารถ ปรับได้แก้ได้เปลี่ยนแปลงได้ตรงนี้กันดีกว่า มันจะทำให้ เห็นถึงว่า สิ่งที่เราทำได้นะ มันมีอะไรบ้าง แต่ทันทีที่เราไปคิดสิ่งที่เราทำไม่ได้ แล้วก็ไปกังวลเป็นเดือดเป็นแค้น หงุดหงิด โอ้มันไม่ดีเลยนะครับ อ้าว จะไม่หนักใจได้ยังไงฝนมันก็ตกเราก็ไปไหนไม่ได้ก็พาร่มเลยครับ พาร่มยังไงที่บ้านเราก็ไม่มีร่มก็อย่าไปไหนสิครับ เราก็อยู่ ในบ้านของเราเนี่ย จะเห็นว่าฝนตกก็ตกไปมันก็ไม่ได้กระทบอะไรกับเรา ใช่ไหมฮะ เอาส่วนที่เราสามารถแก้ได้เปลี่ยนได้ มาคิดดีกว่า สิ่งที่ เราเปลี่ยนไม่ได้ เราแก้ไม่ได้เราทำไม่ได้ปล่อยวางไปครับหนักใจเปล่าๆไม่ใช่ว่าทุกอย่างเราต้องเอามา แบกหมด อยู่บนเราทั้งหมด หนักใจนะครับ ขอให้ ความเบาใจสบายใจ และความ สดชื่น ได้อยู่กับเพื่อนไปนานเท่านานนะครับรวมทั้งผมด้วยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวอวยพรไปอวยพรมาแล้วก็เพื่อนมีแต่ความสุขผมทุกข์อยู่คนเดียวก็ไม่เอาด้วยนะครับเจอกันใหม่วันเสาร์หน้าขอบคุณครับ